โอเคทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นะใน map ของ Allstar กับ Anime Adventure ทุกคน ในวันนี้เนี่ยตามสัญญานะที่เรา ไม่ใช่ตามสัญญาสิเลยสัญญามาประมาณ 2 วัน 3 วันแล้วนะก็ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะมาแจกมาโครเมื่อ 2 วันที่แล้วนะแต่ว่ามันนั่นแหละฮะ Roblox นะได้อัปเดตตัวกันโปรเข้ามาใหม่ ผมก็เลยแบบว่า วุ่นวายนิดนึงนะสำหรับร้านผมแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ก็คือแบบปกติละร้านผมนะ ก็เลยว่างนะทุกคน ตอนนี้ก็มาทำคลิปให้ทุกคนละกันเนาะตามสัญญานะว่า จะแจกตัวฟาร์มเพชรนะทุกคนฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มพาร์ทของ Allstar ให้นะ ซึ่ง ผลการโหวตแล้วเนี่ยเป็น LD Player นะทุกคนที่ชนะไปนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็น LD Player นะ เพราะว่า LD Player เนี่ยตัวปัญหาเยอะเลยนะทุกคน <laughs> ผมบอกเลยว่า LD Player เนี่ยตัวปัญหาเยอะมากนะ ผมก็ยังอวยเป็นน็อกอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนน็อกก็ยังผมคิดว่าไม่มีปัญหานะ อ่ะทุกคนมาดูเลยดีกว่านะว่าตัวมาโครที่ผมจะแจกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็เดี๋ยวผมจะต้นคลิปเนี่ยผมจะแจกเป็นของ Anime Adventure ก่อนละกันนะทุกคนแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยจะเป็นของ Allstar นะเป็นตัวฟาร์มพาร์ทเนาะ Anime Adventure เนี่ยก็จะฟาร์มได้ทั้งพาร์ทแล้วก็ทั้งเพชรเลยนะเรามาดูที่ตัวของ LD Player ดีกว่านะทุกคนตอนนี้เนี่ย LD Player นะเป็นเวอร์ชันที่ผมอัปเดตล่าสุดแล้วนะทุกคนนี่เลยนะก็พยายามอัปเดตเวอร์ชันของ LD Player เนี่ยให้เป็นล่าสุดเลยนะทุกคนเพราะว่าอันเก่าๆเนี่ยบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะอันนี้ก็บั๊กอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็ยังบั๊กอยู่นะทุกคนผมไม่สามารถกดวางตัวละครได้นะโอเคเมื่อเราได้ LD Player มาแล้วนะทุกคนอย่าเพิ่งกด เล่นมาโครนะให้มาที่ตั้งค่าก่อนนะแล้วก็เลือกเป็น 1020 1280 นะคูณ 720 นะทุกคนเป็นอันนี้เลยนะเป็นโหมดแท็บเล็ตนะแล้วก็ CPU เนี่ยเลือกตามความเหมาะสมนะของเครื่องตัวเองแล้วกันเนาะแล้วก็แรมเนี่ยก็เลือกตามความเหมาะสมไปนะ ส่วนอื่นเนี่ยผมก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะที่จะให้ตั้งแล้วกันเนาะเพื่อที่แบบว่าไม่ให้มันแหลกนะก็คือรองรับพื้นผิว ASTC เนี่ยคือแบบว่าเราไม่ต้องติ๊กถูกนะเราติ๊กถูกออกไปเลยเนาะทุกคนแล้วก็ มาที่ตรงการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยเราก็ติ๊กเป็นหมุนหน้าจออัตโนมัติเนี่ยเป็นปิดใช้งานนะแล้วก็บังคับให้ใช้แนวนอนเนี่ยเป็นเปิดใช้งานไว้นะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวนอนตลอดแล้วนะทุกคนสำหรับตัวของ LD Player นะแต่ว่าที่สำคัญจริงๆเลยก็คือตรงนี้นะส่วนของหน้าจอต้องตั้งค่าตามนี้นะทุกคน โอเค เมื่อเข้าเกมมานะก็ให้ทุกคนมาที่ตั้งค่านะเรามาที่ ลดเสียงไปเลยนะแล้วก็ กราฟิกเนี่ยเป็นปรับด้วยมือนะก็คือแบบว่าปรับให้มันต่ำสุดเลยต่ำสุดเท่าที่จะต่ำได้นะ โอเคมาดูที่มาโครของ Anime Adventure นะ คือมาโครตัวนี้นะทุกคนจะเป็นมาโครตัวแจกนะเป็นน่าจะเป็นตัวเก่าเมื่ออัปเดต 15 นะทุกคนแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะผมทดลองแล้วยังใช้ได้อยู่อันนี้คือจะเป็นแบบว่าฟาร์มพาร์ทแล้วก็ฟาร์มเพชรด้วยนะถ้าเกิดว่าใครจะฟาร์มเพชรเนี่ยให้ไปด่าน Go City นะถ้าเกิดว่าใครจะฟาร์มพาร์ทนะให้ไปด่าน Planet Namek นะทุกคนก็คือใช้ได้เลยนะแต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นของทางร้านผมเองนะซึ่งก็คือจะไม่แจกตัวนี้นะมันเป็นของทางร้านทำนะไม่ใช่ตัวผมทำเองนะตัวผมทำเองคือตัวนี้ตัวของทางร้านเนี่ยก็คือมันห้ามปล่อยนะ ห้ามแจกนั่นแหละฮะ ห้ามขายด้วยนะ ห้ามขายห้ามปล่อยห้ามแจกนะ ซึ่งมันก็เอาไว้ฟาร์มร้านของผมเองนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวมาโครนะทุกคนให้มาที่ Discord ของผมนะ ก็มาโหลดที่แจกของได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้สร้างแล้วก็เอาไว้ให้นะ แต่ว่าผมจะสร้างไว้ว่า มาโคร LD Player นะ จะเขียนประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวของ Allstar แล้วก็ Anime Adventure นะ อันนี้จะเป็นของ Knock Player นะ ผมก็แจกไว้สักพักแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเซตนะ ผมขอขายของนิดนึงแล้วกัน ขอขายของนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ ตอนนี้นะร้านผมยังเปิดรับฟาร์มเพชรอยู่ปกตินะทุกคนย้ำว่าร้านผมนะฟาร์มแบบปลอดภัยนะทุกคนไม่ใช้โปรนะนี่เลยนะ ไม่ใช้โปรนะทุกคนนี่นะรับงานฟาร์มเพชรปลอดภัย 100%นะ ซึ่งราคากำลังจะขึ้นแล้วนะ ใครที่อยากฟาร์มเพชร Anime Adventure เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะทุกคนแล้วก็ยังมี All Star นะ All Star ก็คือรับฟาร์ม Battle Pass นะก็คือ Star Pass นั่นแหละทุกคน ใครที่เอามาโครเข้าไม่เป็นเนี่ยมาที่ดูตรงนี้นะเขาว่าดูสคริปต์ไฟล์นะ จากนั้นทุกคนให้มาที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็ดึงไฟล์ตัวที่ผมแจกเนี่ยเอาเข้ามาในนี้ได้เลยนะ ก็ดึงใส่อย่างนี้ได้เลยนะทุกคนประมาณนี้นะ ก็เป็นการเอาตัวแจกเนี่ยตัวสคริปต์ไฟล์เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยก็จะโชว์อย่างนี้เลยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค มา เมื่อเรามีสคริปต์ไฟล์มาโครนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอามาเล่นได้เลยนะ ย้ำว่าฟาร์มได้ทั้งฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์ม premium pass นะ ก็คือ premium pass ตัวนี้เลยนะ ยังฟาร์มได้อยู่ ส่วนเรื่องตัวละครก็เหมือนเดิมนะ ให้ใช้เออร์วินนะทุกคน เออร์วินเนี่ยวางที่ช่องแรกนะ ส่วนช่องที่เหลือเนี่ยวางตัวอะไรก็ได้นะสำหรับใครที่อยากฟาร์มเลเวลตัวละคร เอ้ยอยากฟาร์มเลเวล unit เนี่ยก็เอาตัว unit มาวางไว้ได้เลยนะ ส่วนช่องแรกเนี่ยสำคัญเลยก็คือจะต้องเป็นเออร์วินเท่านั้นนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาฟาร์มเป็นฟาร์มเพชรให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงท้ายนี้ไปไว้ก่อนที่จะเริ่มฟาร์มละ ก่อนอื่นเลยก็คือนะทุกคนให้มาที่ตรงนี้นะ ให้มาที่ตุ่มตั้งค่านี้ก่อนนะ แล้วก็มาที่คำว่ากราฟิกเนี่ยมีกราฟิก เอ้ยไม่ใช่กราฟิก gameplay นะไม่ที่ gameplay ก่อนนะทุกคนให้ติ๊กตรงนี้นะ เปิดไว้ทั้ง 3 อันนะ แล้วก็ ติ๊กพวกเอฟเฟกเนี่ยคือปิดไปให้หมดเลย ไม่ต้องเปิดไว้นะ ติ๊กไปให้หมดเนี่ยนะ ติ๊กติ๊กแบบไอเป็น on ให้หมดเลยนะ ตรงเอฟเฟกนี้นะ แล้วก็คำว่ากราฟิกเนี่ยกราฟิกก็เหมือนกันนะทุกคนให้ติ๊กเป็นเปิดไว้ให้หมดเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมจะตัดไว้ช่วงต้นคลิปหน่อยนะ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจนะ เพราะว่าผมลืมนะ ฟาร์มเพชรนะ ให้เลือกที่Go City นะ นี่เลย Go City นะ จะจบที่ประมาณ wave ที่ 21 ถึง 23 นะทุกคน ซึ่งเป็น wave ที่พอดีมากๆนะ ใครที่อยากฟาร์มพาร์ทก็ไปนู่นเลยนะทุกคน ด่านแรกเลย นี่นะ Planet Namek นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Go City แล้วกันนะ กด select เข้ามากด start ได้เลยนะ จากนั้นเนี่ยให้เราเปิดที่ ตัวแจกตรงนี้เลยนะปุ๊บ ทีนี้เนี่ยก็ปล่อยให้มาโครมัน run ไปเรื่อยๆนะทุกคนประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูปัญหาที่ผมเจอนะว่ามันเป็นยังไงเนาะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ ให้ คนฟาร์มร้านผมนะแก้เป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งตอนนี้ก็แก้ได้แล้วนะเครื่องนี้นะก็ยังไม่ได้แก้ปัญหานั้นนะก็คือนี่เลยนะฮะทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วว่า LD Player นะมันมีปัญหาเยอะมากๆเลยก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะวางไม่ได้นะแต่ว่าวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนสำหรับมาโครที่ผมแจกเนี่ยก็คือจะวางได้นะแต่เราไม่สามารถกดคลิกวางตัวละครเองได้นะประมาณนี้เลยนะก็กดไปที่มาโครนะตัวที่ผมแจกไปแล้วก็นี่เลยนะกดเริ่มได้เลย นี่นะก็มันก็จะวางให้เหมือนเดิมเลยนะมีทั้งวางอัปเกรดนะแล้วก็กด replay นะก็คือ3อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคละฟาร์มเพชรได้วันหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณ 7,000 นะประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ จบไปที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จบ wave ที่ 22 นะอ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดช่วงท้ายนี้ไปไว้ก่อนที่จะเริ่มฟาร์มละ ก่อนอื่นเลยก็คือนะทุกคนให้มาที่ตรงนี้นะให้มาที่ตุ่มตั้งค่านี้ก่อนนะแล้วก็มาที่คำว่ากราฟิกเนี่ยนี่กราฟิก เอ้ยไม่ใช่กราฟิก gameplay นะไม่ที่ gameplay ก่อนนะทุกคนให้ติ๊กตรงนี้นะเปิดไว้ทั้ง3อันนะแล้วก็ ติ๊กพวกเอฟเฟกเนี่ยคือปิดไปให้หมดเลยไม่ต้องเปิดไว้นะติ๊กไปให้หมดเนี่ยนะติ๊กแบบไอเป็น on ให้หมดเลยนะตรงเอฟเฟกนี้นะแล้วก็คำว่ากราฟิกเนี่ยกราฟิกก็เหมือนกันนะทุกคนให้ติ๊กเป็นเปิดไว้ให้หมดเลยนะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมจะตัดไว้ช่วงต้นคลิปหน่อยนะ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจนะเพราะว่าผมลืมนะโอเค ก็ถ้าเราเล่นจบแล้วเนี่ยก็คือแบบเอ้ยถ้าเกิดเราเซตอะไรเสร็จเนี่ยก็คือเปิดมาโครทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะกด replay ให้นะทุกคนโอเคกด replay teleport เป็นที่เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวตัวต่อไปนะผมจะแจกเป็น มาโครฟาร์มสตาร์พาร์นะของ Allstar เนาะเดี๋ยวผมจะแจกไปในคลิปเดียวเลยอ่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมาโครของ Allstar นะซึ่งเราสามารถ AFK ฟาร์มพาร์ทได้แบบนี้เลยนะทุกคนก็อันนี้คือตัวที่ผมใช้นะ ก็เพิ่งไปโหลดมาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะมีตัวสำหรับคูณ1นะ ก็คือแบบคนที่ไม่มี game pass คูณ3เนี่ยก็ใช้คูณ1นะ ใครที่มี game pass คูณ3นะก็ใช้คูณ3นะ เดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปทดลองเลยดีกว่านะ อันนี้คือผมจะสอนเซต2วิธีก็คือเดี๋ยวเซตเป็นมาโครที่ผมแจกนะ ก็อันนี้เนี่ยคือโหลดปุ๊บก็ไปใช้ได้เลยนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นสำหรับมือถือนะ มือถือใครที่อยากเซตตามเนี่ยก็เซตได้นะ เดี๋ยวไปดูในคอมก่อนแล้วกันนะว่าทำยังไงบ้างนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะ เหมือนเดิมให้เราไปโหลด สคริปต์ไฟล์เข้ามาใส่เหมือนตัวของตัวแจกนี้เลยนะ ก็คือลากโหลดปุ๊บแล้วก็ลากเอามาใส่นี้ได้เลยนะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ มาที่ Infinity นะทุกคน แล้วก็มาที่นี่เลยนะ ก็คือจะเป็น Regular นะ ก็อันนี้เลยอันแรกนะ ย้ำว่าเป็นด่านแรกอันนี้นะ ปุ๊บ สตาร์ทได้เลยนะทุกคน ก็ใครที่มี game pass คูณ3กดเริ่มได้เลยนะ ใครที่มี game pass คูณ1เอ้ย ใครที่ไม่มี game pass ก็ใช้คูณ1นะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นคูณ3แล้วกันเนาะ กด เริ่มไปเลยนะ ก็ในส่วนมาโครตัวนี้นะ ก็จะมีกด Extreme ให้นะ แล้วก็มีกด game pass คูณ3นะ แล้วก็จะมีตัวของอัปเกรดให้ด้วยนะ ตัวที่ใช้ฟาร์มเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของบอสนะ หรือว่าไมกี้นะทุกคน เป็นตัวที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วนะทุกคน ตามนี้เนาะ ที่เหลือเนี่ยเราก็แค่ปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นี่นะ ก็เปิดไว้ทิ้งไว้แบบนี้เลย นี่ run มา10รอบละ เป็นไง นี่ก็มาเรื่อยๆนะ อันนี้คือแบบมันหันมาอีกด้านหนึ่งนะ ปกติเนี่ยตัวไมกี้เนี่ยมันจะหันอยู่แบบอีกฝั่งหนึ่งไง แต่อันนี้มันหันมาฝั่งนี้ก็ถือว่ายังทำงานได้อยู่เหมือนกันนะทุกคน ขอแค่เกิน10 13 wave หรือ 15 wave นี่แหละ โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ เหลือแค่รับของนะ นี่รับไปเลยนะ เป็นตัว EXP นะ แล้วก็จะมีกด replay ให้ด้วยนะ นี่เลยนะ ทุกคนก็สามารถวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหลุดหรือว่าค้างไปเลยนะ <laughs> ก็สัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ย คอยแวะมาดูด้วยกันเนาะว่ามันฟาร์มอยู่หรือเปล่านะ โอเค ตัวต่อมานะ ผมจะสอนเซตเป็นแบบมือถือนะ ก่อนที่จะอันนี้เกมมานะทุกคนก็อยากจะให้โหลดตัวของ Auto Clicker ตัวนี้มาก่อนนะ นี่เลย ผมเคยบอกนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะหลุดบ้างเป็นบางครั้งนะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้มันอันนี้ก่อน รับสิทธิ์แป๊บ อ่ะเรากดมาที่เป็น Multi Target Mode นะทุกคนกดอันนี้เลย Enable ไปเลยนะ แล้วก็กลับมาที่เกมของเรา โอเค เกมหลุดไม่เป็นไร เข้าใหม่แป๊บ ทุกคนเมื่อโหลดมาแล้วนะ เราก็รีบเพิ่มตุ่มนิดนึงเนาะ ตุ่มแรกนะ เรากดบวกมานะทุกคน แล้วก็มาวางตรงนี้ 1 จุดนะทุกคน เป็นโหมด Extreme นะ อันนี้ 2 เป็นโหมดเลือกตัวของไมกี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไมกี้มาวางก่อน แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะฮะ โอเค นี่นะ ก็เลือกเป็นไมกี้นะ โหมด 3 ก็มาไว้ตรงนี้ นี่เลยนะ จิ้มตรงไมกี้นี่นะ ตรงมันจะเป็นช่องกากบาทนะทุกคน ช่องกากบาทอย่างนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็เอาเลข 4 นะ มาไว้ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงคำว่าวางนี่นะ โอเค แล้วก็เอาเลข 5 นะ มาไว้ตรงไมกี้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดตัวของไมกี้แป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เรากดตัวไมกี้ไป แล้วก็เอาเลข 6 มาอีกหนึ่งตุ่มนะ คือตรงนี้เลยนี่นะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเซต วางแบบ ไม่มี game pass คูณ3นะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครมี game pass คูณ3เนี่ย ก็จะเพิ่มมาแค่1ตุ่มนะก็คือจะเป็นเลข7นะ แล้วก็วางตรงนี้ได้เลยปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้ ไม่สิทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ผมลืมไป1ตุ่ม ก็คือจะเป็นตุ่มของ replay นะ ประมาณนี้เนาะ ตุ่ม replay จะอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้จะเป็นเซตฟาร์มแบบไม่มี game pass คูณ3นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี game pass คูณ3นะ เพิ่มมาแค่ปุ่มเดียวก็คือเป็นเลข8นะปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ คูณเนี่ยนะ คูณ1วางไว้ตรงช่องนี้เลยนะ ก็วางไป โอเค แล้วกดเล่นเลยนะ มันก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ วน loop ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น speed แล้วกันนะว่ามันทำงานได้จริงนะ อันนี้ผมไม่ได้โมนะ โอเคทุกคน อันนี้ก็กลับมาแล้วนะ คือผมอาจจะลืมกดเป็นโหมด Extreme นะ มันเลยแบบว่าจบยากนิดนึงนะอันนี้ <laughs> ผมก็เลยขายโตทิ้งไปเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูดีกว่านะมันจะกด replay หรือเปล่านะ อันนี้ผมหยุด macro อยู่นะ คือผมจะเซตปุ่ม replay ใหม่ด้วย โอเค ปุ่ม replay ต้องอยู่ประมาณตรงนี้ ขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ให้มันประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือจะเป็นวิธีการเซต macro แบบเวอร์ชันมือถือนะทุกคน ใครที่เล่นมือถือเนี่ยก็เซตตุ่มประมาณนี้แหละนะ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็ใครที่ใช้คอมเนี่ยก็สามารถโหลดตัวนี้ไปได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งไว้ในDiscord ของผมแล้วกันเนาะ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มาแจกมาโครตามสัญญานะ ประมาณนี้เลย เป็นของ LD Player นะ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยก็ยังถือว่า บั๊กค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนทางที่ดีเนี่ยก็ไปใช้น็อกนะทุกคน อ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I